In the streets, every freak out, singing like, singing like, party like.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้ และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในรายการ Minecraft แข่งสร้างกันเองนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นแข่งสร้างที่มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าทุกคนไม่ว่างหมดเลย เนื่องจากว่าเปิดเทอมแล้วนะคะทุกคนแต่บุ๋มก็อยากจะลงคลิปนะก็เลยตัดสินใจว่าไม่เป็นไรบุ๋มจะไม่ทิ้งรายการนี้โดยการที่มาเล่นเองก็ได้นะคะทุกคนก็จะเป็นการเล่นแข่งกับเวลานั่นเองนะคะ โดยที่บุ๋มจะสร้างทั้งหมด3หลังนะคะ ทุกคนก็จะเป็น5นาที3นาทีนะคะ แล้วก็1นาทีนั่นเองนะคะ ทุกคนก็มาดูกันว่าบุ๋มจะสร้างออกมาเป็นยังไงนะคะ โอเคสำหรับวันแรกวันนี้นะคะสำหรับการเล่นคนเดียวของเราก็ขอเริ่มที่หัวข้อง่ายๆนะคะ ทุกคนนั่นก็คือบ้านโมเดิร์นเองนะคะ ก็ครั้งนี้ขอตามใจตัวเองเนาะ <laughs> ก็ถ้าหากใครอยากดูบ้านแนวอื่นก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะทุกคน โอเคมา เราก็มาเริ่มกันที่5นาทีก่อนนะคะ เอาเลยนะ <laughs> จะจับนาฬิกาแล้วนะ อุ้ยมันเงาเงาหน่อยนะเนี่ย3 2 1 ไป นี่ค่ะทุกคนเริ่มแล้วนะคะสำหรับ5นาที บุ๋มก็จะใช้เป็นอะไรที่มันแบบว่าดูเป็นโมเดิร์นนะคะทุกคนถามว่าตอนนี้คิดไม่ออกแป๊บนึง <laughs> โอ้โห วันนี้บุ๋ม ลงทุนไปซื้อเมาส์เสียงเงียบมานะคะทุกคนเพื่อทุกคนเลยนะ ก็ สร้างมาก่อนแล้วกันนะคะทุกคนมีเวลา5นาทีมาดูกันว่าบ้านโมเดิร์นจะออกมาเป็นบ้านโมเดิร์นหรือออกจะเป็นอย่างอื่นนะคะทุกคนออกจะเป็นอะไรล่ะโอ้งงไปหมด <laughs> โอ้ย5นาทีบุ๋มต้องใช้ให้มันคุ้มค่า เป็นไงมันจะมีแบบทรวดทรงโมเดิร์นอยู่เด้อแต่มันควรจะสูงกว่านี้นิดนึงฮะ ประมาณนี้ มันจะเป็นโมเดิร์นแบบง่ายๆค่ะทุกคนโอ้โห5นาทีเดี๋ยวบุ๋มเอาอะไรมาจะสร้างใหญ่ถามจริง5นาทีขอให้ได้บ้านสักนิดนึงบุ๋มก็ว่าเก่งแล้วนะ <laughs> เฮ้ย ประมาณนี้ก็พอลูกโอ้โหวันนี้เป็นเมาส์ที่ไม่ถนัดมากเลยบุ๋มต้องใช้เวลาปรับตัวนะคะอันนี้เมาส์ราคาประมาณ100กว่าบาทนะคะทุกคนเหตุผลก็เพราะว่าเสียงเมาส์บุ๋มมันเสียงดังเกินไปก็เลยแบบกลัวทุกคนจะรำคาญกันนะคะ โอเคก็จะมีเสียงคีย์บอร์ดนิดหน่อยนะคะอันนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดที่เงียบที่สุดในบ้านบุ๋มแล้วนะคะ <laughs> ก็พยายามทำให้ทุกคนแบบว่า ดูคลิปเราแบบได้อรรถรสที่สุดนะ อันเดียวก็พอมั้งโอเค ฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะใส่เป็นบล็อกกระจกตรงนี้ในเวลา3นาทีทุกคนโอ้ my god 3นาทีเอาอะไรมาทันบุ๋มแล้วบุ๋มสร้างทำไมใหญ่โตมโหฬารเนี่ย โอ้โหถ้าไม่ทันก็คือไม่ทันนะคะทุกคนโอ้ตายแล้ว โอเค ข้างล่างเนี่ยอะ ยังไงก็มั่วมาขนาดนี้แล้วก็อ่ะ เฮ้ยมันก็ได้นะ <laughs> เฮ้ยทุกคนเหลือ3 นาทีกว่า มันถึงขนาดนี้แล้วก็มั่วต่อไปนะคะทุกคน ถ้าเป็นบ้านเอาชีวิตรอดนี่อาจจะทันนะ เพราะว่ามันยังไงก็ได้ใช่ไหม แต่โมเดิร์นก็เหมือนกันนั่นแหละ มันก็แค่เราต้องใส่รายละเอียดแบบมั่วๆเข้าไปนะคะ โอ้ my god <laughs> ทุกคน จะทันหรือเปล่า มันอาจจะดูเงียบเหงา แล้วก็อาจจะไม่สนุกเท่ากับเล่นหลายๆคนนะคะ ทุกคนก็ต้องขอโทษด้วย โอเคเรา2 นาทีกว่าแล้ว ตาหนึ่งก็มองนาฬิกา ตาหนึ่งก็เล่นเกมไปทำได้ยังไงล่ะสิงง งงเหมือนกันค่ะ เฮ้ย มันจะทันนะเนี่ย หรือเปล่า อย่าเพิ่งตัดสินสิบุ๋มบี้ ยังไม่ได้วางฝั่งนี้เลยลูก <laughs> โอเค แล้วตรงนี้ก็จะวางเป็นพื้นที่เราชอบนะคะ ก็คือพื้นไม้เบิร์ช นี่เลย วางพื้นมาแต่ยังไม่ได้สนใจผนังข้างหลังเลยนะคะ ก็หวังว่าน้องจะพอนะ เป็นไง skill ความมั่ว โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> ตัวนี้วางแบบนี้ โอเค เฮ้ย มันก็ดูมั่วอยู่นะ ไม่มั่วได้ยังไงล่ะ ขนาดนี้แหละ <laughs> โอเค โอเค ต่อไปก็ใส่อันนี้นะคะ เหลือเวลา2 นาทีกว่าๆเฮ้ย บุ๋มนี่ดูรีบมากเลยเนาะ ต้องรีบสิ ถ้าไม่รีบมันจะทันได้ยังไงล่ะ โอ้โห พื้นแล้วก็ลืมใส่พื้นให้เต็มมานะบุ๋ม เยี่ยม โอเค แล้วเราก็จะทำบันไดขึ้นไปนะคะทุกคน การตกแต่งหรือ interior ข้างในเราก็จะไม่เน้นมากมาย ก็แค่แบบว่าให้มันอยู่ได้นะคะ <laughs> แล้วอันนี้เป็นประตูอ่ะ ประตูแบบนี้ก็ได้อ่ะ ปึ๊บ 1 นาทีกว่าค่ะทุกคน ไปเวลาเดินไปเรื่อยๆ แต่บุ๋มนั้นยังคงทำบ้านไม่เสร็จนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ใช้หลอดไฟเวอร์ชันใหม่นะคะ ทุกคนนี่เป็นเวอร์ชัน 1.16.1 นะคะ แปะอ๋อเฟี้ยวมา เฟี้ยวแหละ <laughs> เฟี้ยวเองก็ได้ แล้วก็มันอาจจะไม่แสงเงาอาจจะไม่ขึ้นก็เพราะว่ามันเป็น shader เวอร์ชันเก่านะคะ อุ้ยลืมประตู ประตู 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 ประตูจ๋าออกมาเร็ว ประตู เอาประตูนี้แล้วกัน อ่ะ สีขาวตัดกันไป โอเค วางกระจกแผ่นค่ะทุกคน ปั๊บ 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 เยี่ยม ต่อไปก็คือการตกแต่งภายในนะคะทุกคน โอ้โห อันนี้บุ๋มกะมาแบบหลังพอดีนะเนี่ยบุ๋มว่านะ เพราะว่ามันทำให้แบบ เรายังเหลือเวลาในการตกแต่งนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้โห ด้วยความที่ของมันเยอะขึ้นนะ <laughs> อันนี้แล้วก็มี anvil anvil อยู่ไหนจ๊ะ anvil จ๋านี่ไง anvil anvil นะ แล้วก็ อุ้ยไม่สิ กล่องนะ anvil นะ อะไรเนี่ย ฝั่งนี้มันน่าจะเป็นสิ่งนั้นค่ะทุกคน บาเรล โอ้โห อีก 40 กว่าวิ ปั๊บ แล้วก็ใส่ไฟแบบหลอดธรรมดาข้างในนะคะ เพราะว่า shader มันไม่ขึ้น แล้วก็อยากให้ shader มันขึ้นนะ <laughs> เฮ้ย ลืมว่าจะทำห้องนอนข้างบน โอ้ my god 30 วิสุดท้าย 30 วิสุดท้าย เตียงนอน เตียงนอนอยู่ไหน เตียงนอนอยู่นี่ โอ้ จะทันหรือเปล่า ทันแหละ ตรงนี้ก็เอาไอ้นี่มาปิดก็ได้อะ18 วิ โอ้ my god โอเค แล้วก็ลืมกระจก โอ้โห ลนมากตอนนี้ เมาส์ก็ไม่ถนัด โอเค ทุกอย่าง very good ปึ๊บ <laughs> หรือปลั๊กไฟแปะโอเคแล้วก็ใส่สิ่งที่เรียกว่าโอ้4 3 2 1ปึ๊ก หมดเวลา <laughs> ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนี่ยเวลา5นาทีของบุ๋มนะคะโอ้ได้บ้านหนึ่งหลังเฉยเลยอ่ะงงมาก เดี๋ยวบุ๋มขอเพิ่มเติมสิ่งนี้นิดนึงถ้าหากบุ๋มมีเวลาทันเมื่อกี้บุ๋มก็จะวางสิ่งนี้เข้าไปนะคะทุกคน มันก็คือเป็นพวกดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะให้มันดูแบบ ดูดีขึ้นตรงนี้เราก็จะวางน้ำตรงนั้นนะคะทุกคนอันนี้เป็นการตกแต่งแบบเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวเองทุกคนขอวางเถอะ <laughs> นี่เลยแล้วก็มี sugar cane นะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะสำหรับบ้าน5นาทีของบุ๋มนะคะทุกคนมาต่อไปนะคะเราก็มาอยู่กันที่บ้าน3นาทีกันค่ะเดี๋ยวขอเคลียร์ของออกก่อนนะจะได้ไม่โกง ขอตั้งเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> มาบ้าน3นาทีโอ้ my god มันต้องเล็กขนาดไหนเนี่ย พร้อมมานะ3 2 1ไปโอเคเริ่มจับเวลาบ้าน3นาทีโมเดิร์นงั้นหรอได้บุมบี้จัดให้รอบนี้ขอเป็นสีส้มแทนสีส้มบอกไม้สีส้มไปไหนลูกโอ้ my god แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงบุ๋มเสียเวลากับการทำไอ้นี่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 โอเค น่าจะใช้บล็อกสีส้มเนาะมันน่าจะเฟี้ยวกว่านี้ ไม่อันนี้ตึ๊บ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  ตึ๊บ ไม่ โอเค โอ้มันเล็กเกินไปแฮะ บุ๋มนี่จะทำใหญ่อีกแล้วนะ <laughs> เล็กก็ไม่เอา <laughs> มันดูต่ำเกินไป ขอขึ้นไปอีกนิดนึง ประมาณนี้ ปึ๊บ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 โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ใส่สีส้มตรงนี้เข้าไปนะคะ นี่ทางเข้าจะเป็นแบบนี้ ภายในบ้านมันก็จะเป็นบ้านแบบหลังเล็กๆนะคะทุกคนไม่ใช่เล็กธรรมดาเล็กมากด้วย นี่คือบ้าน3นาทีที่บุ๋มคิดได้นะคะ มันได้ประมาณนี้ทุกคนไม่ได้เล็กมาก แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปใช่ไหม อุ้ยเหลือ1นาทีกว่าแล้วโอ้โห my god นี่มันสุดยอดแห่งความมั่วหรือบุ๋มต้องทำ2ชั้นหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่ามัน แคบเกินไปนะคะ <laughs> โอ้โห1นาที40อ่ะ เยี่ยม ถ้าบุ๋มทำทันก็ดีค่ะ ถ้าทำไม่ทันก็ถือว่าไม่ทันนะคะทุกคน <gasps> คิดออกแล้ว มาคิดออกตอนนี้เนี่ยนะ ไม่ได้บล็อกกระจกไปไซหมดโอ้ my god แป๊บนึงทุกคนบล็อกกระจกจ้า โอเค อ่ะฮะ บล็อกอันนี้สีขาว โอ้โหทุกคน มันมั่วมากเด้อ <laughs> ใครชอบบ้านกี่นาทีก็ลองคอมเมนต์กันไปได้นะคะแล้ว1 นาทีกว่าๆอะฮะ เป็นการทำบ้านที่มั่วที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรานะคะทุกคน เยี่ยม ก็ดีเหมือนกันนะ มันได้แบบทำอะไรใหม่ๆนะคะ <laughs> ที่จริงบุ๋มเคยมีรายการนี้มาแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นรายการที่แบบ ไม่ได้ยังไงอะเป็นทางการบุ๋มทำแป๊บเดียวบุ๋มก็เลิกทำเพราะว่ามัน เหงา <laughs> โอ้ยนี่เป็นบ้านอะไร นี่ยังเรียกว่าบ้านอีกหรอ อีก40 กว่าวิ นี่เราพยายามแบบว่าให้มันอยู่ในคงสภาพแบบว่าเก๋ๆอ่ะสีส้มวางไปเลยลูก ไม่ทันแล้วแหละตอนนี้ อย่าวางกระจกแผ่นให้มันทันก่อนนะคะ วางกระจกแผ่นให้ทัน อุ้ย แรงมาก บุ๋มบี้ทำอะไรลงไป โอเค อุ้ยข้างบนต้องขึ้นไปได้ค่ะ อีก20 กว่าวิ ตรงนี้ขอวางเตียงนอนหน่อยละกันไหนๆก็จะไม่ทันอยู่แล้ว <laughs> เตียงนอน อ่ะ แล้วก็มี ไฟ โอเค แปะเข้าให้ แล้วข้างล่างขอมีโต๊ะคราฟหน่อยได้ไหมโต๊ะคราฟโต๊ะคราฟจ๋าเตาเผากล่อง โอ้ my god ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยหมดเวลา <laughs> โอเคค่ะทุกคน หมดเวลาแล้วได้ ประมาณนี้นะคะสำหรับบ้าน 3 นาทีของเรา อุ้ยมันก็เก๋อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวขอใส่ประตูนิดนึงแล้วกันนะคะ ขอใส่ประตูนิดเดียว เพราะว่ามันสงสารน้อนน่ะ อ่ะ เรียบร้อย โอเค นี่คือบ้านฉบับ 3 นาทีนะคะ มาเรามาเคลียร์ ต่อไปนะคะทุกคนเราจะมาทำบ้าน 1 นาทีนะคะทุกคน โอ้ย3 นาทียังไม่ทัน 1 นาทีจะเอาอะไรไปทัน งั้นบุ๋มขอเตรียมอุปกรณ์นิดหน่อยแล้วกันนะคะทุกคน หลังนี้บุ๋มจะใช้เป็นสีของ Nether ใหม่นะคะ ก็คือขอใช้เป็นสีฟ้านะคะ นี่เลย สีฟ้ากับอะไรดี <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บล็อกไม้ฟ้าด้วย แล้วก็ใช้กับไม้ขาวแล้วกันนะคะทุกคน คิดว่ามันอาจจะเข้ากันนะ ถ้าไม่เข้าก็ไม่เข้า <laughs> โอเคมา 3 2 1 ไป โอเค อันนี้ทางเข้านะคะ แล้วก็อันนี้ โอเค อุ๊ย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  โอเค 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 แป๊บนึงนะ 40 วิ เหมือนจะชิวแต่ก็ไม่ชิวหรอกเอาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บมันไม่เหมือนห้อง มันไม่เหมือนบ้านแล้ว มันเหมือนห้องน้ำนะคะทุกคน <laughs> อันนี้คือความจริงจากใจ โอเค วางมา ได้ประมาณนี้นะ ปึ๊บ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  โอเค 20 กว่าวิ ทำอะไรได้อีกนิดนึงก็คือ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางกระจกค่ะทุกคนเฮ้ย กระจก เมาส์ก็ไม่ชิน อันนี้ปิดไป อ่ะ โอเค แล้วก็วางเตียงนอนทันไหม เตียงนอน เตียงนอน โอ้โห หมดเวลาพอดีเลย โอ้ my god <laughs> นี่บ้าน1 นาที นี่มันอะไรกันในบุ๋มวางประตูนิดนึงให้มันสมฐานะนะคะ เฮ้ยอุ้ยเป็นประตูสีชมพูดีกว่าเนาะจะได้แบบมีความแบบเฮ้ยมันดูเป็น Nether ใหม่เนี่ย บ้าน1 นาทีนะคะทุกคนที่จริงตรงนี้ถ้าหากบุ๋มไม่วาง แล้วบุ๋มวางเป็นกระจกแผ่นมันจะเท่กว่าไหมเดี๋ยวนะขอลองนิดนึงนะคะทุกคน ขอลองนิดนึงคือมันแบบกดลองไม่ได้อะ อ่ะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้มันก็1 <laughs> นาทีเอาอะไรมากมายใช่ไหม โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าหากใครชอบบ้านหลังไหนก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะทุกคนก็ครั้งหน้าอยากให้บุ๋มมาสร้างบ้านแนวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเย้ไปแล้วนะจุ๊บ